ครับ มาเบิ่งว่าวจุฬาสายแข็งของอาจารย์เหมาครับ จุฬาปีกแข็งโป๊กนะครับ 160 เซนเนาะตัวนี้เนาะ สายแข็งแบบแข็งโป๊กนะครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ลมแฮงนะครับ อาจารย์เหมา จุฬาสายแข็งเบิ่งครับ งึดเลยสิตาย มันขึ้นวิธีใดครับ ว่าวปีกแข็งครับ เบิ่งเด้อ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ เสือกมันคล้องบ่หั่น โอ้ ไปต่ออีก โอ้ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ เสือกมันคล้องบ่ โอ้ย เสือกมันติดปลายไม้ครับ คันบ่ซั่นมันสิไปอยู่หั่น เขาไปดึง บ่ติดไปนะครับ ว่าหั่นนี่ เสือกมันคล้องกกเสือกครับ โอ้ย เดี๋ยวไปต่อยเอาอีก <laughs> ว่าวตัวนี้มันอาถรรพ์เลยนะครับ เราต่อยดึงเลย ถึงบ่ เออ ออกเลยเว้ย ไปต่อบ่นี่ ไปแล้ว ปึ้มบ่ <laughs> รอบสอง <laughs> หม่องเก่า เบิ่งครับ เสือกมันสั่นนะครับ คันเสือกยาวมันไปเลยนี่ เบิ่งมันสิไปบ่ บัดนี้บ่ไป โอ้ บากบั่นขนาดเลย <laughs> มันเกิน เบิ่งครับ เอาอีกรอบ มันจวดขนาดนะครับ ปีกแข็งนี่เซินเป็นเซินเลย ปีกมันแทบบ่อุ้มลมเลยครับ ทุลุยทุลุยไปเลย สนูคันบักใหญ่ครับ คันแม่นว่าวผมบ่ขึ้นหัวสักแน่นอนครับ สนูคันใหญ่ปานนี้ สนูบักใหญ่สายแบกนะครับ เอาอีกรอบครับ อ๋อ มือวัด ไปแล้วมัน จะใส่พวกไหม โอ้ โอ้ ถืกจังหวะลมแฮงครับ มันขึ้นวะ บึ้ม บ่ไปอีกนะครับ <laughs> บากบั่นขนาดแล้ว อีกรอบครับ เราบ่ยอมง่ายๆ คันถ้ามันขึ้นไปสูงลอยลำได้ มันก็บ่มีปัญหานะ มันก็อยู่เลย บอกว่าโยนอยู่หั่นเลย เอาอีกรอบ รอบนี้สิไปบ่ โอ้ ส่งสัตว์ขึ้นแล้วเว้ย รอบนี้น่าสิไปครับ บัดทีนี้ ไปแล้วครับ เซินดีขนาดนะครับนี่ ว่าวตัวนี้ ผู้ใดมักแบบเล่นลมแบบเซินๆ นี่ คันมันขึ้นลอยลำได้ มันก็ยาวเลยเด้ ไปแล้ว โอ้ รอบนี้น่าสิไป
บ่ได้ อาจารย์ตีเลยบัด
โอ้ กล้องนำบ่ทันเลย โอ้
โอ้ย ติดปีกเนาะ
โอ้ ซิ่งขนาดเลยครับ โอ้ย ไปเบิ่งมือหนาวะ ครับ ติดลมเสยครับ ปีกแบบบ่ติงยังติดลมเสยนะครับ เพราะว่าหัวพอ เซินซ้ายเซินขวา บ่แม่นเอียงข้างนะครับ ว่าวปีกมันบ่กินลม มันก็เลยเป็นแนวนี้ แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วก็งามเสย เป็นอวบๆ จวดคักขนาด ว่าวจารย์เหมาครับ เบิดมื้อเลยครับนี่ บ่มีลง คันลมแฮงจังซี้ครับ เป็นว่าวดันลมแฮงเลย ลมค่อยบ่ขึ้น แต่ว่าทางนี้ลมมันได้อยู่แล้ว ลมมันแฮงนะ เอ้ย ขึ้นไปได้เสย คักขนาด ครับผม บัดนี้มาเบิ่งว่าวจารย์เตครับ บัดทีนี้ ตันกันยาวๆ ช่วงนี้คึกคักขนาดนะครับ ลมยาวๆ ฮอดสิ้นเดือนเลย อาจสิมีผ่อนลงบ้าง แต่ว่ายาวครับ จารย์เตสายแข็งครับ สนูหวายนะครับ ดังดีขนาด ดังไหลขนาดครับ ไปครับ จับซัดเลย สายจวดครับ เบิ่งว่าวอาจารย์เตมื้อนี้ ลางคนนี่ถามว่าเป็นหยังคือมักเอิ้นอาจารย์เอิ้นเสี่ย คันสิเอิ้น มันก็เหมือนกันให้เกียรติกันนะครับ เพราะว่าลางคนสงสัยว่า เบิ่งก็บ่ได้เซียน เป็นหยังคือเอิ้นอาจารย์เนาะ มันก็เหมือนให้เกียรติกันนะครับ สิเอิ้นบักมันก็บ่คือ เฮาก็ไปว่า เอิ้นกันม่วนๆ นะครับ เอิ้นอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ มันเป็นคำแบบเปรียบเทียบหั้นนะ ที่จั่งเสี่ยแมนจั่งซี้ บ่แม่นว่าเขาเป็นเสี่ยดอก โอ้ นั่นว่าวอีกุดจารย์เปียกบ่หั่น แม่นคักแล้วหั่น ว่าวอีกุดครับ มื้อนี้เฮาปล่อยสองลำเลยครับ ตันขนาด เทิงอีหางของลูกชาย เทิงว่าวอีกุดครับ จารย์เตจับซัดเลย เอาครับ รอจังหวะลมมาฮอดเจ้าของนะครับ คันซั่นบ่ไป ไปบ่ ยังครับ ยัง เอาไหมครับ เอาไหม ยัง บ่ถืกทิศทางลม ไปแล่นบ่ สิโยนให้ บ่ ยังบ่ทันขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้น มันก็ขึ้นไปเลยนะครับ ไปบ่รอบนี้ ไป ไปเรียบร้อยครับ โอ้ คันได้ไปแล้วก็ยาวเลยครับ แบบที่นี่ สนูดังอ้วนเลยครับ เอ้า สนูขาด โอ้ย มันถืกบั้งมัน เมื่อยยาวเลย งานหยาบเลยทีนี้ สนูขาดครับ มันถืกช่วงลมแฮงนะฮะ ขึ้นไปยังบ่ทันถึง 10 วินะครับ สนูขาด งานหินเลยว่าทีนี้ เชือกยาวพร้อม เดี๋ยวสิเอาขี้สูดมาให้ เอาขี้สูดมาหุสายสนูนะครับ